ยังไม่ได้ตัดสิน คือจริง ๆ แล้วเราออกมาทำดีลค่ะ เรารักลูกมาก ๆ เลยทั้งสี่คน แล้วก็อยากพาไป Final Walk ทั้งสี่เลย ถ้าวันนี้เราไม่ตัดลูกทีม ถ้าชนะรอบหน้า mentor คนนั้นก็จะไม่ตัดลูกทีมของเรา มีใครอยากจะ save ลูกไหม
พี่เชื่อใจมาริยาได้แค่ไหน
Well, a deal is a deal.
แต่มาเรียก็ชอบเล่นเกม
เราชอบเล่นเกมแต่ว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมที่นี่
I don't make deals with the devil.
ดิว
พี่แพนเค้กอยากจะ make deal ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรให้เราไว้ใจเขาได้เลย ส่งไปแล้วก็คัดออก เพราะว่าเล่นเกม
มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะตอนเนี้ยถ้าเขากล้ายื่นมาแบบนี้แพนก็กล้ารับ
Deal.
แต่เรายังคุยไม่เสร็จ เราขอคิดก่อนนะคะ ว่าเราจะรับดีลของคนไหน
ฮะ
ยูถามสองคน แต่ถ้ายูบอกว่าขอคิดก่อนว่าจะเลือกของคนไหน อันนี้ไม่ได้เรียกว่าดิว